อ๋อเดี๋ยวมันก็ลงนะ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ สมาชิกครอบครัวมะละกอเคพีนะครับ
อยู่กับน้ำ
เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเอ่อเยี่ยมชมแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกมาจากจังหวัดกระบี่นะครับนำทนำทีมด้วยที่ปรึกษาบริษัทของเราพี่สำราญแล้วก็ผมนะครับ
ขุดเพื่อเก็บ
ก็ตอนนี้มาแวะแปลงเอาต้นกล้ามาให้ แล้วก็มาเยะเอ่อมาแวะเยี่ยมแปลงของพี่นีนะฮะอยู่ที่ในบางแถวคลองน้อยนะฮะก็ปลูกไว้แล้วบ้างสามสี่ร้อยแล้วก็มาปลูกเพิ่มนะครับ อ่านี่ไงเอ้าเจอมะกรอแล้วนะฮะนะครับนะครับสวัสดีครับพี่แชมป์สวัสดีครับโอเคนะครับ นี่เขาก็ปลูกมะละกอรุ่นที่สองไว้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูรุ่นแรกที่ปลูกไว้นะฮะทุกคน
เราจะเป็นต้องขุดเพื่อที่จะเอา
ครับ
แล้วดินดินตรงนี้คือเอาจากบ่อขึ้นมา
ใช่ครับ อันนี้เอาขึ้นมาได้จะสองปีแล้ว
อ่ะ ก็เป็นการทักทายพูดคุย
แล้วแล้วแล้วอันนี้คือคลองธรรมชาติ
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงช่วงช่วงเล้งดุดเล้งดุดแห้งไหม
ไม่แห้งค่ะที่นี่น้ำไม่แห้งค่ะ
ไม่แห้งครับมีแต่ มีแต่น้ำทั้งปี
โอ้นี่ไงทุกคนมะละกอ พี่นีขออนุญาตพี่แชมป์นี่ต้นนี้กี่เดือนแล้ว
ต้นนี้น่าจะ
จะปลูกมะละกอตรงนี้
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆนะ
เดือนกว่าๆไหม
ๆค่ะ
โอ้ ครับ
แล้วแล้วทำไมตรงนั้นมีตรงนี้ไม่มีอ่ะ
อ๋อตรงนี้
ตายเหรอ่ะ
คือเราเว้นระยะห่าง
ไม่ไม่ตายค่ะเว้นระยะห่าง
อ๋อไว้ระยะห่างนะ
อ๋อ
เมื่อเมื่อก่อนคือตรงนี้เราจะทำเป็นร่องผักด้วย
อ๋อ
แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกผักด้วยเพราะว่ากว่า
เนี่ยค่ะ
โอเค
มะละกอจะได้ผล
อ๋อ นี่ไงมะละกอนะฮะทุกคน
เดี๋ยวจะเอากะเพรามาลง
นะครับ
แล้วแล้วแล้วนี่ไม่มีระบบน้ำเหรอมะละกอน่ะ
มีครับมี
ไหนอะไหนอ๋อ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาครับ ระบบน้ำขึ้นมาจากฝั่งนู้น
อ๋อปลูกก่อนเนี่ยเครื่อง
ใช่
อืม
ปั๊มอยู่นี่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยมาตั้งตรงนี้แล้วก็เดินสายไฟ
ใช่เพราะว่า
โอเค
โอ้
อ๋อนี่ตอนนี้ตอนนี้โตแล้ว
วันนี้เรา ช่วงนี้มันฝนไงแล้วเราตักรถเอา
แล้ว แล้ว
ตรงนั้นเลย
แล้วมีคลองถึงทำนี้ไปขุดบ่อทำไมอ่ะ
น้ำมันท่วมครับ
ฮะ
ตรงนี้น้ำมันน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีตรงนี้ตรงนี้ท่วมหมดเลยนี่เดินไม่ได้เลย
อ๋อ คือเอาดินตรงนั้นเพื่อมาทำ
อ๋อ
ใช่ครับเนี่ยเอาดินใช่ครับ
ที่เนิน
เพื่อเพื่อที่เราจะได้ปลูกของได้เห็นไหมฮะ
โอเค
ก็ก็คือถ้าเกิดว่า
อ๋อคือคือพอ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ขุดไม่ขุด
เอาดินดินดินจากตรงนู้นมาถมตรงนี้
อ่าถ้าเราไม่ขุดขึ้นมาตรงนี้จะจะเข้าไม่ได้เลยตอน
ได้ลักษณะ
เออเข้าไม่ได้อ๋อ
นี้ เนี่ยน้ำน้ำจะ
อ๋ออันนี้มัน
น้ำท่วม
เต็ม
จะมีอีก
อ๋อ
พื้นพื้นล่างจะอยู่ด้านล่าง
ต้นหนึ่งที่เสียต้นหนึ่ง
เราต้องการสร้างดิน
ก็เด็ด
ใช่ครับ
โดยการเราก็ได้สระมาด้วย
ใช่ พื้นพื้นล่างจะอยู่ที่กอกอจากนู่นเลย
อ๋อเอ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 อโอ้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
นะครับ
โหนี่
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
นี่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 ดูดูดิ
พี่ดำราน อ่า
ดูดิลำลำต้นเนี่ย นี่ขนาดปลูกไม่มีระบบน้ำเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ดูสินี่ได้นี่ตอนนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
เดือนกว่าค่ะ
เดือน
เดือนกว่า
ไม่ถึงสอง
กว่าๆ
เออ
เดือนที
ไม่ถึงสอง
เดือนกว่าได้ประมาณนี้นะสวยงามมากเลยครับ ดูสภาพดินเนี่ย
เดือนกว่าๆนะตั้งแต่ติดต่อพฤษภาไปน่าจะ
ดินมันอุดมสมบูรณ์ นี่ดินอุดมสมบูรณ์ของมันเองครับ
กว่ากว่าพี่ชายพี่พี่ชายเอามาลงก็เดือนเดือน
ใช่ใช่
เนี่ย
กว่าๆใช่ไหม
ก็เดือนกว่าๆ
ชุดแรก
เดือนกว่า
เรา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 คุยกันเดือนกว่า ปลูกเดือนกว่านะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่
นะครับ
เนี่ยทางนี้ก็เริ่มเริ่ม
นี่ตรงนี้ปลูกหมดกี่ต้นแล้วเนี่ย ลงไปปลูกกี่ต้นแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ร้อยกว่าต้นค่ะ
ร้อยกว่าต้นนะ
ร้อยกว่านะ
โอเค
ดูนู่นเลยรอบนู่น
ถ้า โอ้
โอ้นี่ไงมะละกอ โอ้ก็สวยอยู่เยอะแยะเลย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรยังไงมาบ้างแล้วครับพี่นีพี่เอ็ม
ใช้สูตรสิบห้าค่ะสูตรเสมอ
สูตรเสมอนะ ใส่มากี่ครั้งแล้วครับ
นี่เพิ่งจะได้แค่สองครั้ง
สองครั้งเอ่อกี่วันใส่ครั้ง หรือว่าต้องดูจังหวะฝนแรง
ดูดูจังหวะดูจังหวะ
ใช่ใช่ใช่ต้อง
นะนะอ่าโอเค
ดูจังหวะ
ดูจังหวะฝน
เอาเป็นว่าสะดวกเมื่อไหร่สะดวกลงตัว
ฮะ
<coughs> นะครับ อ่า แต่อย่าอย่าทิ้งเขาไม่ใส่ให้เขา
น้ำใหญ่
นะ
เรามีน้ำลด แล้วก็ใส่
อืม
น้ำน้ำเราเยอะครับ น้ำเราไม่ต้องกลัว
เดือนละครั้งไม่ถึงค่ะนี่นี่เพิ่งจะ
โอ้
ครับเดี๋ยวพอ
ได้ใส่ไปสองครั้ง
เดี๋ยวพอมันจะหมดผลเรา
อ๋อ
ไม่เคยฉีดยาหญ้า
ก็
ครับ อ่า ครับ ใช่
ค่ะ
พี่อำรัน
นี่ต้นนี้เนี่ย
สวยสวยสวยโอเค
นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ดึงเดือนครึ่งนะดูใบดิครับ
นี่นี่ถูกต้องถูกต้องนี่คือนี่คือเขาแสดงศักยภาพเต็มที่ตามอายุ
ใบแบบนี้แสดงว่าอุดม อ่าใช่ใช่ตามอายุของมันจริง
ตามอายุโตตามอายุ
ก็
ๆ อุดมสมบูรณ์ไม่มีไม่มีวัชพืชไม่มีโรค
ห้า
ใช่
เนี่ยถ้าเดือนกว่าเหมือนกัน
แล้วก็มีแดดพร้อม
ใช่ใช่
อ่าสังเคราะห์แสงพร้อมธาตุอาหารพร้อม
ฉีด เอ่อฮอร์โมน
ใช่
น้ำพร้อมนี่สมบูรณ์ทุกอย่าง
ใช่ใช่
เนี่ยถ้าทำได้แบบเนี้ยทุกทุกอย่างเนี่ยถ้าทำได้แบบเนี้ยโตขึ้นต้นละพันบาทได้เลยเนี่ย
ใช่ ต่อปี
เออต้น
ต่อปี
ก็ก็หวัง
ละพันบาทต่อ
ใช่
อย่างนั้น
ครับครับ
นี่มีกี่ร้อยต้นน่ะเนี่ย
ตรงนี้ได้แล้วจากต้น
ร้อยกว่าต้น
ใช่ใช่
นู่นนู่นเต็มเลยนู่นมะละกอทั้งนั้น
ร้อยกว่า
นะครับนี่มะละกอตรงนี้
กันใช่ค่ะชุดเดียวหมดเลย
รอบหมดเลยนะ
อืม ครับ
อันนี้คือมะละกอชุดนี้ชุดแรกที่พี่ปีชามาให้
ครับ
ชุดแรกหมดเลยชุดเนี้ย
ครับ ครับ สวยใช่ไหม
เดิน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 รอบได้ครับอันนี้น้ำน้ำก็ตอนนี้น้ำ
อ่าเดินรอบไปไป
น้ำจะ
กำลังขึ้น
โอเค
ถึงพอถึงชุดไหนตายแล้ว
วิถีของ
อ๋อต่อ
ก็ไม่
ของ
ท่อให้
เป็นไร
ต่อท่อนะ
ต่อท่อ
ใช่ของในบางนี่น้ำกำลังขึ้น
โอเค
อ่าหนูต่อท่อเพื่อน
อ๋อ
ครับแต่
ให้มันเก็บ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับทุกคน
ถึงเวลาน้ำลงก็มันก็จะลง
ต้นนี้ตาย
ท่อนี้
ใช่ครับ
โอเคนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
เว้นรุ่นเดียวเอาไว้
ครับ ก็รุ่นแรกก็ร้อยกว่าต้น รุ่นที่สองก็
ประมาณแปดสิบ
อ๋อ โอเค โอเค อ่าระวังนะครับ มีสะพานเล็กสะพานน้อยนะฮะทุกคน <laughs>
เนี่ย โดนน้ำก็ตาย
รดน้ำอ๋อ โอเค เอาใหม่ไม่เป็นไร เอาตัวนี้ต้นนี้รอดมา นะ
มันก็จะมีสวยไม่สวยแหละค่ะ
โอเค ครับผม อืม
ประมาณสองเมตร
สองเมตรครึ่งต่อ
สองเมตรครึ่งถึงสามเมตร
ครับ โอเค
ใช่ค่ะ ตรงกลางนี้ก็จะเอา
นี่ไอ้นี่เข็นรถเข็นตรงนี้
ครับ
เอาผักมาลง
พี่นีพี่แชมป์ตอนนี้ปลูกมะละกอมาทั้งคุยกันปลูกมะละกอกันมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ช่วงที่ว่า
ก็รู้สึกโอเคครับผม
นะ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือปลื้มใจทีมงานครับ
เอาปลื้มใจทีมงานนะ
ครับเหนือเหนือสิ่งอื่นใดปลื้มใจทีมงาน
นี่ไง
อ๋อทีมงานในกลุ่มของเราใช่ไหมเราอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่เราอยู่กันเป็นทีมนะพี่นะ
เอาแล้วก็ปลื้มใจพวกอ่าทางของพี่ปีชาครับทางทีมงานพี่ปีชา
ใช่ ครับ ครับครับ โอเค
ที่มาให้คำแนะนำแล้วก็
ครับ
สนับสนุน
ครับครับ
นี่ยังไม่ได้ทำหญ้าเลย
อ๋อโอเค
นี่มังคุดนี่น้ำท่วมแบบนี้ไหม
ครับ
ไม่ไปค่ะ
แต่มันท่วมแค่วันสองวัน
ไม่
แค่ครึ่งวันเดียว
ช่วงเนี่ย เดี๋ยวพอใช่
อ๋อเดี๋ยวก็แห้งเลย
เดี๋ยวก็ลงเลย
โอ้นี่มังคุดใครอ่ะ ของพี่วะ
มังคุดของน้าน้าสาว
โอ้เร็วเร็ว
อันนี้ในเครือญาติกันหมดเลย
ช่วงช่วงออกลูกไปครับ
อืม ตรงนี้ตรงนี้พื้นที่ถ้าคิดเป็นสองไร่ได้นะ แต่มันเป็นพื้นที่น้ำได้ด้วยนะครับ ก็ได้มะละกออยู่เยอะอยู่นะครับ
ถือว่าสมบูรณ์
ครับ นี่เก็บครั้งหนึ่งก็พี่ไปตามวันสี่ห้าร้อยโลนะครับ ถ้าร้อยต้น ต้นละลูก ลูกละสามโล ก็สามร้อยโลแล้ว อ่านะครับ แล้วบางลูกมันไปสี่โลหนู
ลองขายไหม
โอเคนะครับ ทุกคนเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติชิวๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆ